สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพารวย channel ครับมื้อนี้แอดพาพี่พาน้องไปกราบนมัสการ ปู่ธุดงค์ครับ ซึ่งเพิ่นกา ธุดงค์มาที่ วัดดงนาเพลินครับเพิ่นมาไกลครับมาจาก อำเภอปะท้ายครับ แต่ว่าเพิ่นกะจาริกมาเรื่อยๆครับมาที่อำเภอบ้านผือแล้วก็มาถึงบ้านเฮา คือ วัด ดงนาเพลินนี่แหละครับ ส่วนปู่เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดมาฝากพี่น้องก็ตามแอดมาเด้อครับเด้อไปฟังไปเบิ่งนำกันว่า ปู่ธุดงค์เพิ่นสิให้แนวทางตัวใดครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เออเอาสาธุขอมีความสุขความเจริญเด้อโยมเด้อ
อ่าได้ข่าวว่า พระอาจารย์เดินทางมาแต่ไกลแม่นบ่ครับ
ตอนแรก มีพระธุดงค์เนาะไปปรากฏอยู่แถวปะท้าย อ่ามีวัดป่าสาลาง
ฮบ
แถวนั้นสิมี คล้ายๆกับเป็นหมู่บ้านเมืองเก่า
ครับผม
บ่ฮู้ดอกเพราะว่าช่วงฮู้นั้นว่าผู้อยากไปไหนเรียกถือมาเรื่อยๆปล่อยให้แถวปะท้ายญาติโยมเพิ่นไปเอาถือ
ปะไทยโคราชผมแม่นบ่ครับผม
แม่นละแถวปะท้ายสีดาเด้อ
ครับแถวปะไทยแถวสีดา
อืม เออนั่นล่ะ ปล่อยโยมมาถือมาเรื่อยๆแต่ว่าตามมาบ่เคยหูจักเรียงจังซี่จักเที่ย YouTube ดูออกช่องออกต่างๆ
อ๋อครับ
ใครแม่นทั้งท่านนี่ถือถือหลายครับคันว่าอาตมาหูจักพวก YouTube นะ
โอ้ครับผม
อืม บัดนี้อาตมาก็เลย ว่าสิตั้งวัดหันบัดนี้เจ้ากินเขาบ่ให้อยู่ให้สร้างหัน
เพิ่นบ่ให้อยู่ติครับ
แม่นกันเลยเดินธุดงค์ขึ้นมาเรื่อยๆมา หน้าหลวงอำเภอบ้านผือ เออเดินธุดงค์ไปเลยไปปรากฏ
อ๋อ
ในปราสาทข้างภูนี่ล่ะ ทำวัดสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิภาวนาเสร็จสิพักผ่อน ในนิมิตความฝันนั้นมีปู่ฤาษีคนหนึ่ง เขียนเลขให้ ในนิมิตฝัน
ครับผม
มีเลข ห้าเจ็ดสาม แล้วเพิ่นก็ขีดสี่เหลี่ยมไว้
ห้า ห้าเจ็ดสามนี่เพิ่นขีดสี่เหลี่ยมไว้ติอาจารย์ครับ
เท่านั้น แม่น มีสำนันเป็นขีดสี่เหลี่ยมไว้วงสี่เหลี่ยมสี่ละไว้ตัวเลขห้าเจ็ดสาม
อืม
อืม
ห้าเจ็ดสาม
แม่นสินี่เพิ่นเขียนให้ในในนิมิต ในนิมิตที่ ที่เพิ่นเขียนให้ นะ อืมแต่ว่าเลขนี่ก็น่าอัศจรรย์อยู่ เพราะว่าเพิ่นให้เบิ่งเทียเดียว
เพิ่นให้เพิ่นให้เบิ่งเที่ยเดียวในฝันในนิมิตบ่ครับอาจารย์ครับ
อืม แม่นแม่นแม่น พอสิเบิ่งเทียสองนี่ บ่เห็นตัวเลขกลายเป็นสีดำเบิด
หายไปหมดเลยติครับ
แม่น แม่นมีตัวนี้ แม่น เบิ่งเทียสองบ่เห็นเลขแล้วเพราะว่ามันมันหายเป็นสีดำไปเลย
ครับ
ตอนแรกก็บ่บ่เป็นสีดำเป็นเลขชัดเจนมาก ตอนไหนที่แรกแค่ไหนที่แรก แต่มันก็น่าอัศจรรย์อยู่เพราะว่า ช่วงเดินตะดวงกลับมาปานเพิ่นนี่ ปู่ฤาษีเพิ่นก็เม็ดเลขผ่านไปเนาะแต่มามาหลังเพิ่น
ครับผม
ก็ย่างไปจังใดบุจิตมันย่างไปข้างกกไม้กกนั่น เห็นตัวเลขเต็มตาเลยบัดเป็นยิมยับยิมยับยิมยับคือมีวิญญาณคนนี่ประคับประคองเลขไว้
ต้นใดเจ้าค่ะ
ต้นนั้นนั่นทางนั้น
อยู่เลาะไอ้โบสถ์เก่านี่บ่ครับพระอาจารย์ครับ
แม่นอยู่ข้างบนก็เป็นต้นนั้นเห็นบนนั้น
โอ้ต้นเปื่อย
ข้างคล้องอันนะข้างคล้องต้นนั้น
ข้างคลองโอ้คางข้อง
โอ้ข้างคลองต้นเปื่อยใหญ่เนี่ยครับ
เออนั่นล่ะต้นนั้นล่ะ
โอ้ต้นเปื่อย
ยิบยับยิบยับยิบยับ มีอย่างอยู่เลขหาเลขสองตัวนั้นขึ้นไปขึ้นมาอยู่
โอ้
เออมีอย่างอยู่เลขหาเด้อเขียนเลขหาก่อนเลขหาตัวหนึ่งไว้ก่อน
อย่างอยู่เลขห้า
เลขต้นใหม่นี่อย่างนี้เลขหา
แม่นเขียนเลขหาไว้ก่อน
ที่พระอาจารย์เห็นเห็นเป็นเลขตัวใดก็ครับที่แรกที่แรกครับเจ็ดยังก็ครับ
ห้า ห้าเจ็ดสาม
หาก่อน
ห้าเจ็ดสามมันบ่ครับ
ห้าเจ็ด
แม่นของของปู่ฤาษีเพิ่นชินไห้อยู่
ปู่ฤาษีเนาะครับ
ปู่ฤาษี
แม่นอยู่ข้างผู้บ้านหน้าหลวงหมู่บ้านหน้าหลวงเลยหมู่บ้านหน้าหลวงไปหน่อยหนึ่งมันสิมีผู้แถวนั้นป่าดงดิบหลาย
เขียน
ปู่ฤาษี
แม่นเพิ่นเขียนให้ ในนิมิต นะ
เขียนให้เนาะ
แม่น มีหาเจ็ดสามเท่านั้น
ในนิมิต
แม่น อาตมานี่มักไอ้ถือให้เรียกโยมถือมาเรื่อยๆเด้
สาธุงวดนี้ก็ให้ตรงๆในเด้อเจ้าค่ะ
บ่บ่ปาจักเทื่อ แม่น แม่นอาตมาอาจสิ
ห้าเจ็ดสาม
ถือกับเจ้าภูเจ้าภูมิเพิ่นอยู่นะ
พี่น้องให้พี่น้อง จ้า
ว่าไปถ้าป่าใดป่าสาใดก็เพิ่นก็ให้เรียกอยู่เรื่อย
ให้พี่น้องเอฟ
นะ
ซี เพิ่น
แม่น
เท่าที่จาริกไปมันบ่อาจารย์ครับ
โศกหมานนำ
แม่นไปเรื่อยไม่เรื่อย
อืม
บ่ได้อยู่กับเพิ่น
อาจารย์มาตั้งแต่ประท้ายพุ่นที่ครับ
แม่น
บ่มันใกล้ๆตัวนี้
ธุดงค์มา
แม่น
ย่างมาบ่เจ้าค่ะ
มาย่างมาประมาณสองเดือนแล้ว
นางมาเรื่อยๆเห็นอยู่ต้นเปลือยข้างโบสถ์เนาะ
แม่นสองเดือนแล้ว แม่น เป็นคล้ายๆกับมีวิญญาณคนยิมยับยิมยับ เลขยิมยับยิมยับได้บ่ได้อยู่ซื่อแต่ตัวหามันอยู่ซื่อ
โอ้เพิ่นสิยำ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 
แม่นยิมยับยิมยับยิมยับ
แต่เหลียวเห็นชัดคือเลขห้า
เลขหาแต่ว่ายิมยับนี่ สลับไปสลับมาอยู่แต่เป็นเลขตัวเดียวกัน
ต้นเปลือย
มันจะเป็นเก้ากับแปด เก้าลง
เก้ากับแปด
ขึ้นแปดก็ขึ้นนี่สีน้ำยิมยับยับใส่กัน
โอ้
บางเทีก็เก้าบางเทีก็แปดมันขึ้นไปขึ้นมาสลับกันแค่นี้
ได้เห็นหาก่อนบ่อาจารย์
หาหายังหาบ่บ่หาบ่ บ่ยิมยับเด้เป็นจังไม่ได้
ห้า
ห้านี่เด่นบ่
แล้ว
แมนเด่นแต่ว่า มันสิขึ้นกับลงกับเป็นเลขแปดกับเลขเก้า
อืม
เก้ากับแปดนี่สลับกันอยู่เนาะ
เก้ากับแปดนี่เสร็จ
บ่มัน แปดอยู่ข้างล่างเลขเก้า แปดเฉียนเฉียนอยู่ข้างล่างเลขเก้าก้อนแปด
โอ้
โอ้ยกทางล่าง
แมน แล้วมันขึ้นไปขึ้นมามันมี
โอ้มันสิขึ้นไปขึ้นมาจังซั่น
เออนั่นละเออแบบนั้นละยิมยับยิมยับจังซั่น
โอ้เจ้าค่ะ
เก้าขึ้นก้อนแล้วก็มาแปดมาครับ
แม่นมันสิขึ้นไปขึ้นมาสองตัวนี่แต่ว่าหาหาเช่นหาไปไปอยู่รองกลางเลย
โอ้หาอยู่ตรงนี้
เออนั่นละเต็มเต็มเลยนะเออหาอยู่หันละ
โอ้จ้า
หันละบัดแต่ว่าเลขไปเลขเก่ามันขึ้นไปขึ้นมาอยู่นะสองตัว
อ๋อ
โอ้จ้า
นี่
ห้าเก้าสิบ่มายามอยู่เนาะ
หันละเออเออเออมันสิไว้มันงงนะเออ
อ่ะตัวนี้เอาออกซะเนาะ
แม่นเอาสั่นละมันสิเออนั่นละต้นใดคนต้นไหนยังสั่น
ตัวนี้ก็เอาออกเนาะ
แม่นว่า นั่นละ
นี่
หันละ
มันอยู่แบบนี้
แม่นแต่ว่าเลขหามันอยู่ซื่อๆแต่ว่าเลขเก้าเลขแปดมันขึ้นไปขึ้นมา
แต่ว่าสองตัวนี่แล่นหน้าแล่นหลัง โอ้สองตัวนี้สิแล่นขึ้นแล่นลงโยงกัน
แม่น เออสลับกันไปสลับกันมาอยู่แม่นแม่นแต่จะหาอย่างนะ
โอ้เจ้าค่ะ
คิดว่าบ่บ่หาเก้ากับหาแปด
จ้ะ
มีสองมีสองอย่างนี่สิ
ตัวเก้า
แม่นมีมีสองเก่า
ห้าเก้าห้าแปดเก้าห้านี่เป็นจังไหนเจ้าค่ะ
แม่นก็แม่นมีซ้ำนี่
เก้าแปด
โอ้เก้าแปดนี่เป็นจังไหน
ก็แปดนี่พอคือดอกเพราะว่ามันมันมีตัวอย่างอยู่หามันอย่างไว้อยู่นะ
โอ้หาย่างแล้ว
แม่นคือเขาสิให้เขาบ่แปดกับ
ห้าเป็นตัวยืน
ห้าเก้าห้าแปด
เก้าสินะ
อืม
เออมันจะเป็นจังสี่นะเขาเขาจังสี่มันสิมันสิชัดเจนกว่า
ตามรัฐ แต่ตามพระ
ตัวเด่นมันสิเป็นจังสี่เห็นบ่อาจารย์ มันสิ ขันออกมาจับคู่มันสิมาเป็นจังสี่เห็นบ่ครับ
แม่นถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
นี่นี่
แม่น
อาจารย์แล้วว่าเป็น
ครับนี่แหละมันอยู่จังสี่แล้ว
เออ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 เป็นจังซั่นเออถูกต้องแล้ว
เพราะว่านี่มันเป็นตัวอย่างนี่แล้วหานี่วันนี้ลงมา
แม่น
วันนี้เขาจับครู
นี่ โอ้แต่ว่า เหล็กนิมิต
แม่นแต่ว่า
ปู่ฤาษีเขียนให้นี่
เขียนให้นี่ นี่นี่ซ้ำนี่ นี่
อยู่อยู่ไอ้
อยู่บ้านนาหลวง
บ้านหน้าหลวง
บ้านนาหลวง
อืมเอาละพ่อแล้วไป
อยู่อำเภอบ้านผือ
อำเภอโอ้เอาอยู่เพิ่นเอ่ออยู่อำเภอบ้านผือเนาะอาจารย์
แม่นแถวนั้นมันมีภูเขาหลายเด้มีปลาปลากระไงปลาตะยานเด้แถวนั้น
ครับผมโอ้ครับ พระอาจารย์มามาหอดวัดเท่านี่มือใดครับเนี่ย
มาได้สามสี่หามือเราเด้
หามือละติครับ
แม่นโดนเราเด้แต่กลับมายามกลับมานี่
ไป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 
โอ้ตอนปู่ฤาษีเพิ่นมาทำพิธีอาจารย์บ่ได้อยู่นี่มันบ่ครับอ๋อครับ
บ่มาว่าท่านมาหลัง จังไดจิตใจจังได
มาหลังเพิ่นนะครับ
ยามไปกกไว้ตรงนั้นเห็นตัวเลขเลยวันนี้นี่
เห็นตัวเลขซุ่มนี่แหละติครับเนี่ยโอ้ครับ
แม่นยิมยับยิมยับอยู่คล้ายๆกับมีวิญญาณคนนี่ล่ะเป็นยับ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 
เขียนออกมา
นั่นล่ะ
ปกติแต่ก่อนที่อาจารย์มาทางอำเภอปะไทยมาทางพุ่นนี่คันนิมิตนี่มันได้โลดบ่ครับ
แม่น แม่นอาตมาปล่อยให้คนหน้าเอ่อหน้า หน้าหน้าหลวงนี่งวดว่าหัน
มาดวงหนึ่งนี่บ่ครับ
แม่น เก้าหนึ่งเก้าถือสามตัวเลย
โอ
โอ้เก่าหนึ่งเก่า
้
แม่นให้เป็นวัดหน้าหลวง
ครับโอ้สาธุให้มา
ครับ เมื่อว่าอาตมาก็งงตัวผู้ที่เพิ่นให้อยู่เรื่อยกันตามาเดินธุดงค์นะเพิ่นเหลือตัวอย่างไรบ่ฮู้แต่ว่าเคยถืออยู่ประจำจังซี่นะเรียก
โอ้ครับ
ยับแบบนั้นล่ะ
ครับ
เนี่ย
ว่าปูงวดก้อนนี่ปู่ฤาษีคือกันบ่ครับที่เขียนให้อาจารย์อยู่หน้าหลวง
แม่นล่ะ
เก้าหนึ่งเก้าที่ครับ
แม่นแต่ว่ามาเพิ่นบ่ได้เขียนให้เด้อกันเก่าเพิ่นเถียงกันมา
โอ้เพิ่นเถียงกันมาคล้ายๆกับคน
แม่น
เว้ากันมาติ
แม่นบอกกันมา
คนเว้ากันคุยกันมาเนี่ยแหละที่ครับ
แม่นแม่น ของกูถือของมึงบ่ถือของกูถือของมึงบ่ถือวางซี่ล่ะ
โอ้ครับครับครับ
เออ มันนี่มันก็เลยได้ หนึ่ง
อืม
เก้าหนึ่งเก้านั่น
ได้เก้าหนึ่งเก้า
แม่น อีกคนหนึ่งว่าเก้าเก้าห้า
ครับ
คนหนึ่งว่าเก้าหนึ่งเก้า
อืม
แต่ว่างวดที่ผ่านมามันออกหาแปดเนาะ
แม่น
แต่ว่างวดนี้เพิ่นเขียนให้ เพิ่นเขียนให้เลยเนาะครับงวดนี้
เขียนให้เลยบาดงวดนี่ฉีดพร้อม
ห้าเจ็ดสามเลย
แม่นฉีดไปพร้อมเลย
ขีดไว้เลยเนาะ
เป็นเลขล่างเด้ห้าแปดเก้า
แม่น
ห้าเจ็ดสาม
หนึ่งเก้านี่เป็นเลขบนเด้บางหัน
เห็นอยู่ต้นเปื่อยใหญ่นี่ครับเป็นเลขหา
แม่นจะหาอย่างนี้กัน
หาอย่างแต่ว่าหาเก้าแปดเนี่ยมันมาอยู่จุ่มเดียวกันมันว่าอาจารย์วันนี้
แม่นมันสลับกันปุ๊บพับปุ๊บพับไปสู่นั่นเทียกับเป็นเก้านั่นเทียกับเป็นแปดมันสลับกันเป็นสี่นะ
ครับผม
น้องนี่แหละ
บัดนี้ในชุดนี้ถ้าตัวเน้นตัวนักสิเป็นตัวใดล่ะอาจารย์
คันตัวบางมากอะมักของเอ่ย ปู่ฤาษี
มักของปู่ฤาษีมันบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
ห้า
ห้าเจ็ดสามเนาะครับ
เจ็ดสามกระบอกหน้าหลวงก่อนสิลงมาเนี่ยกระบอกหมู่บ้านหน้าหลวงแล้วโยมหน้าหลวงแล้ว
อ๋อครับ ห้าเจ็ดสามเป็นตัวเน้นตัวนักเนาะ
แม่นเพิ่นมาขออีก แม่นเพิ่นให้ไปแล้ว ก่อนสิลงมาให้เพิ่นไปแล้ว
ครับผม
แต่ว่าอาตมาบ่เคยออกหนังสือบ่เคยรู้จัก
ครับผม
เว้ากับผมไปธรรมดา
ออกสื่อเป็นครั้งแรกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นล่ะ แม่น
ครับ
เออวัดหน้าเพื่อนให้มันแล้วซะเพราะว่ามันยืดยาไปมันกับว่า เป็นการ เฮ็ดให้วัดเฮาล้างคือเก่ากันยืดยา
ครับผม
สินะ
คันปู่ย่าเพิ่นซอยกัน
แม่น แม่น
ให้ ตัวเลข เอฟ ซี เพิ่นถือก็สิพอมีเงินมา
เออนั่นล่ะ
สร้างให้มันแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นลากาจะให้ปู่ย่าซอยในวันนี้ล่ะ
ค่ะ
ครับก็ใส่ผู้เพิ่นมีหูแก้วตาทิพย์เนี่ยเนาะอาจารย์เนาะ
เออ เออ แม่น แม่นปู่ย่าผู้เพิ่นมีฤทธิ์มีเดชมีตาที่หูที่ผู้นั่นล่ะให้มาซอย เออวัดหน้าเพื่อนนี่ ซอยญาติโยมให้เพิ่นได้ถือได้ เงินได้ไม่มาสร้างมาเฮ็ดในวัดเฮามันแล้วตัว ฉะนั้นตัวปรารถนาฉะนั้น
ครับพระอาจารย์ครับท้ายคลิปแล้วให้นิมนต์พระอาจารย์
แม่น อืม
ฝากให้พรญาติโยมนะครับผม
อ่าสุดท้ายนี่ก็ให้ญาติโยม จงมีความสุขความเจริญเด้อเออ ให้ รุ่งเรืองในหน้าที่การงานอ่า มีความสุขมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณสมบัติทุกคนทุกท่านด้วยเถิด
สาธุ